ก่อนอื่น เปิดฝากระโปรงก่อนเลยนะครับ นี่นะครับ จะมีตัวที่ถอดออกนะครับ ถอดออกบีบเข้าไปนิดนึงบีบเข้าไปนิดนึง นะครับ นี่บีบเข้าไปนิดนึง แล้วก็ดึงออกเลยครับ นี่บีบเข้าไปนิดนึง แล้วก็ดึงออกเลย นั่งจับ ไม่ถนัด เนี่ย บีบเห็นไหมนี่ บีบเข้าไปนิดนึงแล้วก็ถอดออก โอเคนี่ก็ปลดออกไปเลยนะครับปลดออกไปได้เลย โอเคหยุดแล้วปุ๊บพอดี มองเห็นไหมครับอยู่ข้างล่างนะครับอยู่ข้างล่าง อยู่ข้างล่างเลยนะครับ ปลดสายก็แค่ดันออกก็เฉยตัวนี้เป็นที่เกี่ยวไว้นี่ โอเค
ทำไมมันเปียกจัง
แม่แรงก็สุดของแม่แรงอยู่ตรงนี้ ง่ายๆครับดันขึ้นไปเลยครับ ก่อนที่จะดันแม่แรงก็พยายาม ดูเรื่องของเบรกมือนะครับใส่เกียร์ไว้ในตัว P นะครับใส่เกียร์ตัว P ไว้ ใส่แม่แรงขึ้น
ไม่พ่อไม่หนักหรอ
โอเคหลังจากที่ ขึ้นแม่แรงเสร็จค่อยมาดูกันครับ อันนี้ที่ซื้อมาครับอันนี้ตัวใหม่นะครับตัวใหม่ ซื้อมานะครับ จากร้านอะไหล่ยนต์ 2,500 บาทครับ 2,500 บาทเดี๋ยวตัว เก่าเราจะไปเอาออกยังไงนะครับไปเชิญครับมีแค่ประแจใช้ประแจเบอร์20 23
โอ้
23ปกติมัน 23ของผมไม่มีผมอาจจะใช้เบอร์20ผมมี24นะครับมาพอได้อยู่
โอ้โห
ใช้เบอร์24นะครับ ไปดูกันครับ เวลาเรามุดเข้าไปใต้ท้องนะครับมันจะอยู่ตรงไหนไปดูกันครับ นี่เห็นไหมครับ นี่คือตัวออกซิเจนเซ็นเซอร์นะครับตัวออกซิเจนเซ็นเซอร์นะครับ ให้มาหมุนออกนะครับ หมุนตัวนี้ออกก็มาจะ ถ่ายไม่ถนัด นะครับก็ใช้แค่ ประแจนะครับยัดเข้าไปแล้วก็หมุนออกเดี๋ยวอาจจะพยายามถ่ายให้ดูนะครับถ้าถ่ายได้นะครับ โอเคครับเห็นไหมครับเราหมุนทวนเข็มนาฬิกานะครับหมุนทวนเข็มนาฬิกา เนี่ยเราก็ใช้แค่ประแจยัดเข้าไป นะครับ ประแจยัดเข้าไปหมุนทวนเข็มนาฬิกานะครับ ก็จะออกแล้วนะครับ ออกไม่ยากไม่แน่นนะครับไม่แน่นนะไม่แน่นไม่ได้เคาะนะครับนะครับ หมุนระยะหนึ่งแล้วเราก็สามารถที่จะใช้มือหมุนได้เลยนะครับใช้ มือหมุนได้เลยนะครับผมไม่ถนัดผมมีกล้องอะไรนี่ครับได้ไหมครับ อาจจะดึงสายลงมาก่อนก็ได้สายที่เราถอดไว้ตอนแรก นะครับ สายที่ถอดไว้ตอนแรกนะผมไม่ใช่ช่างนะครับผมไม่ใช่ช่าง นะครับแต่ก็พอที่จะทำได้นะครับลองดูนะครับ ลองเปลี่ยนดูประหยัดค่าแรงไป บางที่500บางที่300นะครับโอเคครับถอดแล้วเป็นยังไงแล้วค่อยไปดูกันครับ ตัวใหม่กับตัวเก่า ครับตัวใหม่ที่ซื้อมา ฝั่งซ้ายนี่เป็นตัวใหม่ ฝั่งขวาเป็นตัวเก่านะครับ ลองดูครับเราจะใส่ลองดูจะใส่ได้ไหม นะครับ ลองดูครับ เข้ากัน นะครับ แต่ก็จะมี จุดอยู่คือ ตัวเก่ามีตัวล็อกสายให้นะครับ ตัวนี้ตัวล็อกสายให้ นะครับตัวใหม่ไม่มีครับ ตัวใหม่ไม่มี ก็หาวิธีการ ล็อกเลยนะครับแต่ นี่เห็นไหมครับอันเดียวกันครับอันเดียวกัน ครับอันเดียวกัน อันเดียวกัน ลองปรับดูจะเข้ากันได้ไหม มีสองอย่าง โอเคครับ
ก็เริ่ม
ทำไมไม่เข้าอ่ะ อ๋อได้อยู่แน่นนะครับแน่น แต่เราต้องถอดออกก่อนนะครับเราต้องไปใส่ข้างล่างมาก่อนโอเคครับตัวนี้ได้ครับไม่มีปัญหาครับ ข้างล่างอาจจะ ถ่าย ให้ดูไม่ได้เนาะอาจจะถ่ายให้ดูไม่ได้ครับโอเคครับเดี๋ยวใส่ แล้วไปดูกันว่ามันจะหายหรือเปล่านะครับโอเคครับ เสร็จแล้วก็ลงแม่แรงครับที่นี่ หลังจากประกอบเสร็จ โอเคเราจะไปดูกันว่าไฟมันจะ หายไหมครับโอเคครับ นี่ไปดูครับว่ามันจะหายหรือเปล่านะครับ ไปละ จะหายหรือเปล่า รถก็มีแต่ของขลัง อ้าว หายแล้วครับ หายแล้วครับผม ไฟเหลืองๆที่โชว์อยู่ตรงนี้ไม่มีแล้วครับ ไม่มีแล้วครับ ไม่มีแล้ว ถ่ายตอนกลางคืนนะครับ ประมาณ 6:04นะครับ หลังจากเลิกงานมานะครับ ผมก็มาทำนะครับ ก็ประหยัดไปได้เยอะนะครับ ประหยัดไปได้เยอะเราสามารถที่จะ ทำได้เองครับ โอเคครับขอขอบคุณทุกท่านที่ติดตามรับชมครับ คลิปอาจจะ ไม่ ดีเท่าที่ควรนะครับ ไม่เราเรียกว่าอะไร ตัดต่อไม่ดีเท่าที่ควรก็ขออภัยนะครับ แต่ก็ยังพอใช้ได้อยู่สำหรับผู้ที่มีปัญหาเรื่องออกซิเจนเซ็นเซอร์นะครับมาเสียนะครับออกซิเจนเซ็นเซอร์มีปัญหานะครับ โอเคครับ ขอบคุณสำหรับผู้ติดตามรับชมทุกคนทุกท่านครับ ดีครับสวัสดีครับ